กลับมาต่อกับ Business Talk ในช่วงสุดท้าย เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง Community หน้าที่ของ Community เนี่ยคืออะไรครับ
ผมว่า community เนี่ยเป็นแหล่งที่คนได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับแลกเปลี่ยนความรู้นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเรื่องของ connection กันนะครับแล้วก็มีโอกาสที่คนที่เข้ามาเจอกันเนี่ยจะมีการดีลธุรกิจกันด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้ผมว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญในการที่จะสร้าง startup เพราะว่าไม่ใช่ว่าใครที่เข้ามาทำปุ๊บก็จะรู้ทุกเรื่องใช่ไหมครับในอเมริกาเองจริงๆแล้วการถ่ายทอดความรู้เนี่ยก็มีทั้งลักษณะ community อย่างนี้นะครับแล้วลักษณะที่เป็น venture cap มาลงทุนเขาไม่ได้เอามาแค่เงินนะครับเขาเอาความรู้มาให้ถ่ายทอดด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องการถ่ายทอดความรู้นะครับ
เอาแต่ในขณะเดียวกันแต่ละเรียกได้ว่าทุกคนก็ต้องมีความลับของทางธุรกิจไม่ใช่หรอแล้วเขากล้าที่จะเขาจะกล้ามาแชร์หรือ
ครับ คือผมคิดว่าสิ่งที่มีการแลกเปลี่ยนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการในการทำ startup มากกว่านะครับคงไม่ได้เอาความลับธุรกิจมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ลักษณะที่ว่าถ้าสมมติจะไปขอ funding จะต้องทำยังไงนะครับหรือว่าจะไปเจอลูกค้าเราควรต้องเตรียมตัวควรต้องระวังเรื่องอะไรพวกนี้บ้างเนี่ยนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องความลับนะครับและเป็นเรื่องที่ได้ประโยชน์นะครับเวลาที่เราแชร์ให้คนอื่นได้รู้
ใช่บางทีมันเป็น อย่างผมประโยชน์ที่ผมได้จาก community เองเนี่ยคือผมได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ จากคนที่ทำแอปพลิเคชันในหลายๆ industry หรือหลายๆ business model เราก็ได้ดูว่าลองเอามาเป็นเคสว่าลองมา apply กับเราแล้วมันจะ work ไหมผมเจอเพื่อนๆที่ทำเนี่ย mobile app กินเที่ยว หรือว่าคนทำ เครื่องสำอางอะไรเงี้ยครับที่เราเจอ แปลว่าหลายๆอย่างเนี่ยเราได้เรียนรู้จากเขา แล้วเราก็เหมือนกับว่า เป็น newbie ครับไปเป็นคนใหม่ใน area ต่างๆ อย่างนั้น โดยตัวผมเองจริงๆแล้ว ผมไม่ได้มีbackground ทางด้านสาย tech เลย
ไม่มีเลย
เขียนไม่เป็นโค้ดไม่เป็นเลยด้วยซ้ำ
เขียนไม่ได้ด้วย
จริงๆก็ได้ไปเจอคนที่เป็นสาย tech
ครับ
นะครับเป็น technologist ตัวจริง แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนไอเดียกัน แน่นอน Secret Sauce บางทีมันไม่ได้แชร์กันได้ตรงๆนะครับแต่ว่า ผมเคยทำอย่างนี้แล้ว work ผมไป approach VC แบบนี้แล้ว work ไม่ work อะไรเงี้ยก็มาแชร์กันได้
กลับมาก่อนเมื่อกี้คุณโบ๊ทบอกว่าคุณโบ๊ทไม่มี background ทางด้านเขียนโปรแกรมเลย แล้วเราเริ่มต้นได้ยังไงครับ
อ๋อโอเค ผมว่ามัน